ด่วนเราไม่ทิ้งกันขยายเวลาร้องทุกข์รับ ห้าพัน บาทที่ สาม ธนาคารทั่วประเทศ สวัสดีครับ FanFirst Channel คลิปบอกข่าวเล่าเรื่อง คลิปนี้กลับมาตามมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทนะครับ เพราะมีข่าวล่าสุดเผยออกมาจากกระทรวงการคลัง ก่อนจะไปรับฟังข่าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องเพื่อเป็นกำลังใจ และจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในครั้งหน้าด้วยนะครับ เราไปฟังรายละเอียดจากข่าวนี้กันได้เลยครับ เราไม่ทิ้งกันขยายเวลารับเรื่องร้องทุกข์ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคม โดยประชาชนไปร้องได้ที่ธนาคารออมสิน กรุงไทย ธกส ได้ทั่วประเทศ ล่าสุดนายธนกรวังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่า ในวันที่ สิบห้า พฤษภาคม จะมีการปิดรับเรื่องราวร้องทุกข์เงินเยียวยา ห้าพัน บาท ในโครงการเราไม่ทิ้งกันที่กรมประชาสัมพันธ์ แต่นายอุตตมะสาวนายนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมองว่ายังมีประชาชนที่ตกหล่นต้องการมาร้องทุกข์อีกจำนวนมาก จึงสั่งการให้ขยายเวลาการรับเรื่องร้องทุกข์ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ โดยจะเปิดรับเรื่องร้องทุกข์และสอบถามข้อมูลได้ที่ธนาคารของรัฐ ประกอบด้วยธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย และธนาคารธกสทุกสาขาทั่วประเทศ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่ยังเดือดร้อน ซึ่งจะเปิดในวันเวลาราชการ ในวันนี้จุดรับเรื่องราวร้องทุกข์ที่กรมประชาสัมพันธ์ยังมีเพื่อนกลุ่มนักธุรกิจได้ส่งอาหารน้ำดื่มมาบริการให้กับประชาชนที่มารับเรื่องราวร้องทุกข์ที่กรมประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมด้วย นายธนกรกล่าว ขอขอบคุณข่าวจาก Bright Today นะครับ นับว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนที่ยังเข้าถึงมาตรการเยียวยา ห้าพัน บาทยังไม่ได้ เพราะหลายคนก็ไม่สามารถที่จะเดินทางไปที่กรมประชาสัมพันธ์ได้ นับว่าเป็นข่าวดีมากๆนะครับ ที่พี่น้องของเราจะได้เดินทางไปที่ สาม ธนาคารของรัฐเพื่อร้องทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารออมสิน ธนาคารกรุงไทย และธนาคารธกส อย่าลืมนะครับ เริ่มเปิดตั้งแต่ สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมสั่นกระดิ่งที่ช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารดีๆในครั้งหน้า สำหรับคลิปบอกข่าวเล่าเรื่องคลิปนี้ FanFirst ต้องลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ